เจ้าพวกขยะรีบออกไปจากที่นี่ซะ ยังไงซะห้องโถงแห่งนี้ก็ต้องเป็นของวังแห่งวิญญาณ เอ๊ะ เหตุใดแขนข้างหนึ่งของเขาถึงหายไป มีเพียงไม่กี่คนในทวีปนี้ที่สามารถทำลายเขาได้ ใครเป็นคนทำกัน นี่เจ้าผีเฒ่านั่น มันยังไม่โดนแฝดขาวดำฆ่าอีกเหรอ ปัญหาซะแล้วสิ เซียวเยี่ยน ทำไมเจ้ายังถึงมีชีวิตอยู่ ถ้าเจ้ายังไม่ตาย ข้าก็คงไม่ตายเหมือนกัน ดี ดี งั้นข้าจะส่งเจ้าไปลงนรกเป็นการส่วนตัว
ท่านปรมาจารย์เสี่ยวเยี่ยน ไม่ต้องกังวล เสี่ยวเยี่ยนสบายดี
เพียงแค่อาศัยดาวเก้าดวง ระดับวีรชน ก็สามารถหักแขนเจ้าอีกข้างได้ วันนี้ข้าจะทำให้เจ้ารู้ ถึงความน่ากลัวที่แท้จริง เจ้าเด็กนี่ หืม นั่นมันทักษะต่อสู้ระดับสวรรค์ ตอนนี้มันถูกเปิดออกแล้ว ทักษะต่อสู้ระดับสวรรค์ ข้าขอรับมันไว้ละ มันต้องเป็นของข้า เมื่อธุระของชายชราผู้นี้สำเร็จ ข้าจะกลับมาคิดบัญชีกับเจ้า
เร็วเข้า รีบไปคว้ามันไว้
ไม่ต้องกังวล ตอนนี้เราต้องดูไปก่อน ข้าคิดว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น
ข้าเข้าใจแล้ว
ซิงเกอร์ระวัง ซิงเกอร์
ผีหวางซวน ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์
นี่มันเยอะเกินไป เจ้าหุ่นเชิดหินนี่จะกลับมามีชีวิต และจะโจมตีผู้ที่ได้รับทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ นี่มันน่ากลัวมาก ดูเหมือนว่าหุ่นเชิดเหล่านี้จะไม่ด้อยไปกว่าระดับวีรชนเลย ในด้านความแข็งแกร่ง นี่ไม่ใช่หุ่นเชิดธรรมดา มันน่าจะหายสาบสูญไปแล้วนี่ มันคือหุ่นเชิดโบราณ
หุ่นเชิดโบราณเหรอ
มันเป็นการใช้วิธีวิเศษ ในการดึงวิญญาณของผู้ที่แข็งแกร่งออกจากร่างกายมนุษย์ และผนึกมันไว้ในหุ่นเชิด เพื่อให้มันสูญเสียความมีสติ แต่มันสามารถรักษาความแข็งแกร่งในชีวิตได้
แปลว่าหุ่นเชิดเหล่านี้ต้องฆ่าระดับวีรชนไม่ต่ำกว่า10คนแน่นอน ปราชญ์แห่งการต่อสู้โบราณนั้นใช้วิธีที่โหดร้ายและรุนแรง
ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์นั้นล้ำค่ามาก แต่ซากศพของนักบุญนั้นสำคัญกว่าสำหรับอาจารย์ โอกาสนี้มาถึงแล้ว ออกไป พวกที่ขวางข้าต้องตาย
อ
ออกไปจากข้า
เจ้าทำให้ข้าตกใจ เสี่ยวเยี่ยน
อะไรกัน นี่เจ้ายังแยกแยะความดีความเลวไม่ได้อีกหรือ ข้ากำลังช่วยเจ้านะ นี่มันหรือว่านั่น
เสี่ยวเยี่ยนระวัง เฮ้ นี่เจ้า อย่าทำให้ข้าเดือดร้อนสิ
เสี่ยวเยี่ยน เจ้าต้องชดใช้ชีวิตให้กับลูกชายของข้า และทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์จะต้องเป็นของข้า
เฉินเทียนหนาน
อะไปไปข้าไป เจ้าหุ่นเชิดตัวนี้อีกแล้ว ออกไป ออกไป
เจ้าต้องการทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ใช่ไหม ก็ได้ เก็บมันไว้ดีๆนะ
เสี่ยวเยี่ยน เจ้าหลอกข้า
ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถแก้แค้นพวกนี้ได้ แต่พวกเขาก็ยังคงมาหาข้าเพื่อสร้างปัญหา คิดว่าข้าจะยอมโดนรังแกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ที่จริงข้าก็ไม่ต้องการทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์นี้ แต่ข้ามีจุดประสงค์ที่ไม่สามารถทิ้งมันได้
เอานิกายทรง เจ้าสารเลว เจ้ากำลังดูถูกนิกายข้า
เร็วเข้า รีบคว้าโอกาสนี้กันเลยดีกว่า คัมภีร์ม้วนนี้มันดูแปลกๆนะ
Trop tard, je suis trop loin pour toi.
Bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. La plus bonne, bonne, bonne de